สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงบางบำหรุเลยนะฮะทุกคน ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมานั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงจากสถานีบางบำหรุไปที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับทุกคน ตอนนี้ก็มีรถสินค้าวิ่งผ่านนะฮะ ทำขบวนโดยรถจากอัลสตอมนะฮะหมายเลข 4410 นะฮะ รถจากอัลสตอมคันนี้นะฮะสีสวยมากๆนะครับ ทุกคนดูสิ ก็วิ่งทางเก่านะฮะสำหรับรถสินค้านะครับ ก็มีรถไฟฟ้าสายสีแดงวิ่งมาอีกขบวนนะฮะมุ่งหน้าสถานีตลิ่งชันนะฮะทุกคน ก็สวนกับรถสินค้านะฮะรถสินค้าก็น่าจะไปจบที่ชุมทางบางซื่อนะครับ
ของชานชาลา
ขบวนรถกำลังจะเข้าสถานีบางบำหรุนะฮะ
The train to
โอ้โห ผู้โดยสารว่างเลยนะฮะทุกคน ก็มีผู้โดยสารแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ สถานีต่อไปก็เป็นสถานีบางซ่อนนะฮะ ก็เป็นสถานีที่เชื่อมกับ MRT สายสีม่วงนะครับ ใครที่จะเดินทางไปบางใหญ่บางบัวทองเวสเกตนะฮะก็ลงสถานีนี้แล้วก็ต่อ MRT สายสีม่วงนะครับ
สถานีต่อไป บางซ่อน The next station is บางซ่อน Station.
ก็เดี๋ยวเราก็จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นสู่ทางวิ่งยกระดับนะฮะ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะทุกคน
ฮะ โหล อันเนี้ย เทียนออก บางซ่อนแล้วมันก็จะแบบว่า ไม่เดินทางกรุงเทพ แล้วตอนแรกมันมีแต่ข้างหลังไป
ข้างๆนี่ก็เป็นสะพานพระราม 7นะฮะ ก็มีโรงไฟฟ้ากฟผ.นะครับตรงนี้ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะฮะทุกคน แม่น้ำเจ้าพระยายามค่ำคืนนะครับ ก็มีร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะทุกคน รถก็เริ่มติดแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ภาวะปกติประมาณ 70-80% นะฮะเพราะว่าคนบางส่วนก็ยังอยู่ต่างจังหวัดนะครับบางคนก็มีแผนจะเดินทางกลับกรุงเทพในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้นะฮะ ฉะนั้นเสาร์อาทิตย์นี้ก็คิดว่า รถก็น่าจะหนาแน่นนะฮะแล้วก็ ตั๋วรถไฟก็น่าจะเต็มนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นั่งขบวน 83 มาผู้โดยสารก็เต็มอยู่นะฮะทุกคน
สถานี รถไฟฟ้ามหานครสีม่วงได้ที่สถานี
ก็ เป็นควันหลงช่วงสงกรานต์นะฮะ
The บางซ่อน Station. Passengers can interchange
นู่นนะครับบิ๊กซีวงสว่างนะฮะทุกคน
Station. ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
สถานีต่อไปก็เป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็เป็นสถานีปลายทางนะฮะเชื่อมต่อกับ MRT สายสีน้ำเงินนะฮะ ใครที่จะเดินทางเข้าเมืองก็ลงสถานีนี้แล้วต่อ MRT นะครับไป รัชดาสุทธิสารห้วยขวางนะฮะหรือว่าไปทาง สุขุมวิทสวนสิริกิติ์นะครับ
ก็ตอนนี้นะครับรถไฟฟ้าสายสีแดงอัตราค่าโดยสารสูงสุดก็อยู่ที่ 20 บาทตลอดสายเท่านั้นนะครับ
สถานีต่อไป สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ก็เป็น
The next station
นโยบายของรัฐบาลนะฮะทุกคน
กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal.
ตอนนี้เราก็ข้ามคลองประปามานะฮะผ่านถนนประชาชื่นนะครับ รถก็กำลังโค้งเข้าสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะทุกคน แล้วก็เห็นยูเนียนมอลล์อยู่ไกลๆด้วยนะฮะ อยู่ข้างๆกับเซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะ ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งของหมอชิตนะฮะ ข้างล่างก็เป็นย่านเดปโปของสายสีแดงนะครับ ก็มีรถจาก QSY นะฮะกำลังลากเลี้ยวขบวน ด่วนพิเศษที่ 25 ขึ้นสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะทุกคน รถด่วนพิเศษอีสานมัคคานะฮะกรุงเทพอภิวัฒน์หนองคายนะฮะ
สถานีปลายทาง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
เดี๋ยวก็จะมีรถจาก อัลสตอมนะฮะ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
ลากขึ้นมา
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยังรถไฟฟ้าสายเหนือ
จอดรอเวลาออกที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับสำหรับขบวนรถด่วนพิเศษ
และรถไฟฟ้ามหานคร
ที่ 25นะฮะอีสานมัคคานะครับ
สายสีน้ำเงิน ได้ที่สถานีนี้ กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal Station Terminal Station. Thank you for using our services. Passengers can interchange to the North Line and MRT Blue Line at this station.
ฝั่งนั้นก็เป็นย่าน LD Depot นะฮะ ก็มีรถจากฮิตาชิจอดอยู่นะครับ
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
ครับก็ถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นริ้วของขบวนรถด่วนที่ 85 กรุงเทพอภิวัฒน์นครศรีธรรมราชนะฮะ วันนี้ก็มีตู้เสริมนะฮะตัดที่สุราษฎร์ธานีนะครับ2ตู้เป็นตู้นอนชั้น 2 นะครับ ตู้ชั้น 1 ก็อยู่ด้านหน้านะครับ ก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดี